สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาพ่อเมืองลาวท่านผู้ชม มาเยี่ยมพ่อเพิ่นนำนะพี่น้องเนาะ พามารับชมครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ คุณแม่ก็นอน สวัสดีครับแม่ คุณแม่ก็นอนนี่แหละพี่น้อง ใต้ฮ่มไม้เสริมเย็น สายมาบ้านเฮาฮ้อนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ตอนเช้าอากาศเย็นอยู่เนาะแม่เนาะ ตอนเช้าเย็นบ่ ผัดสายมาฮ้อนบ่ <laughs> คือได้วังนอน นอนเปดีแท้ละ พุ้นล่ะ พ่อเพิ่นก็อยู่พุ้นละพี่น้อง อยู่เทิบพุ้นละ เอาไปนะครับ มื้อนี้ก็ได้นม ได้นมมาฝากพ่อเพิ่นพี่น้องนะครับผม สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อ
เพิ่งมาแต่ไสก็พ่อ
มาแต่วัด
มาแต่วัด
กวาดตาด
เอา แข็งแรงดีแล้วบ่
แต่ว่ามันพอได้อยู่
พอได้อยู่ เอาท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 นะครับ พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางพี่น้องครับ มื้อนี้มาหาพ่อเมืองลาวนะครับผม มื้อนี้บ่าวเฒ่าได้นมพ่อนะครับ ได้นมมาฝากพ่อเพิ่นนะครับ มาให้บำรุง อันนี้กินได้อยู่เนาะพ่อนม
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ เออ
ขอบคุณหลายๆ
มาหาพ่อเพิ่นรอบที่แล้วก็ได้แบรนด์ แบรนด์แหน่นมแหน่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
สลับบำรุงร่างกาย ออกไปวัดกวาดตาดอยู่แม่นบ่
แม่น
ไปกวาดใบไม้
กวาดใบไม้
หินเพิ่นเอามาเทอ้อมน่ะเด้
อ้อมอยู่ แต่ว่า โอ้ย เขาเกรดบ่ละเอียดปานใดเนาะ
เออ แต่ว่าจักหน่อย ไอ้รถเหยียบฝนเนี่ยมันก็จะแน่นไปดอกว่า
รถแล่นไปแล่นมาก็ฝนตกใส่กระแจบ
กำลังดีแล้ว ไคแน่แล้ว
ไคแน่แล้ว
เออ ก็อย่าไปฟ้าวไปหักโหมหลายเด้อพ่อเด้อ
ไปลองต้นบักลำไยปลูกตายเบิด ยังเหลือแต่ต้นบักขามใหญ่ โอ้ย หญ้าฟันคือสูงขึ้น <laughs> งามแต่เนาะ ออกดอก
เฮ็ดเพราะเฮาได้ออกกำลังกาย แต่ว่าเฮาจะไปลุยหลาย เดี๋ยววูบ
แม่น
ให้แข็งแรงดีก่อน
เฮ็ด ค่อยเฮ็ดไป ก็เซาไปนำ
เออ เซาไปนำ เซาเมื่อยไปนำ พอได้ออกกำลังกาย
ก็กวาดอีก
งวดเมื่อกี้บ่เข้าเนาะพ่อเนาะ
เข้า เออ โอ้ย มั่นใจคัก
<laughs> ฝันไป
ห่วย เมื่อคืนนี่ฝันว่าเฮ็ดเฮือนหลังใหม่ได้ บ่าวเฒ่าก็มานอนอยู่เฮือนพี้เด้
ฝันว่าได้เฮ็ดเฮือนหลังใหม่
แม่น
โอ้
ตกผุนยาวผุนมุงหลังคาแล้วบัดนี้
เออ
จารย์วุฒิกับยาพ่อมืดพานอนอยู่เนาะ
เออ
ฮุบเอาบาตรเอาหยังละ โอ้ย สิออกไปก่อน เลยปลุกยายเฒ่าลุกนึ่งข้าวแม่ อาจารย์เพิ่นออกไปแล้วได้ซั่นดอก เพิ่นคือมานอนอยู่พี้ซั่นดอก
เออ
เพิ่นออกไปกวาดตาเห็นอุ้มบาตร เห็นหิ้วหยังขึ้นรถ <laughs> เอาไปทางไหนนอนซั่น
ฝันว่าได้เฮ็ดเฮือนหลังใหม่
แม่น
เออ บ่าวเฒ่าก็ได้มานอน
แม่น บ่าวเฒ่าก็อยู่เฮือนนี่ดอก มุงหลังคาแล้วบ่ทันได้แอ้มได้หยังเด้ คนหลายหลายจังว่า
โอ้
พ่อนอนอยู่ห้องพระวันนี้เมื่อคืนนี่
บ่
นั่งได้อยู่ 40 นาทีอยู่เมื่อคืนนี่
ไปนั่งอยู่ห้องพระ
บ่เจ็บแอวปานใด
เออ ก็ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืน
ฝันคืนวันพระ
แม่น
ฝันส่ำนี่บ่พ่อ
ฝันเท่านี้แล้ว
เอาตีจังไดล่ะ ตีเป็นตัวใดล่ะ
ก็จักแล้วพ่อจักสิตีจังได
เออ
งานใหม่
ฝันว่าได้สร้างบ้านใหม่
แม่น
ค่ะ บ้านเลขที่พ่อตัวใดคะ
29
บ้านเลขที่ 29
แม่น
ค่ะ บ่าวเฒ่าก็มานอนอยู่นี่
แม่น
โอ้
แล้วก็ยาคูสององค์นั่น อาจารย์ ยาพ่อมืดกับอาจารย์รุดก็นอนอยู่นี่
ค่ะ
พระสององค์
พระสององค์นึกสิแม่น
พระก็เป็น 7 เป็น 8 เออ คือว่าพระสององค์ก็มานอนอยู่เฮียน
นอนอยู่นี่ เอา เออ คือนอนอยู่นอก พัดว่าสิออกไปก่อนเด้อว่าซั่นอยู่ อุ้มเอาบาตรอุ้มหยัง เอาบ่ได้บิณฑบาตบ่ บ่ ไปนำไปใส่อยู่วัดเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
พ่อก็เลยฮู้เมือ บ่าวเฒ่าก็นอนอยู่เฮือนนี่แหล้ว
เออ
ย่างเอา คือฝันเกี่ยวบ่าวเฒ่ากับเขาอาจารย์ซั่นเนาะ
พระก็เป็น 7 เป็น 8 แล้วพ่อ
78
พระสององค์
พระสององค์
เออ 7
หรือสิ 27
7 782 บ่
เจ็ด จังว่านี่แหล้ว
พระน้ำ 7 น้ำ 8 พระสององค์
แนวความตี ตีจังไดเนาะ จัง
บ้านเลขที่พ่อ บ้านเลขที่
29
29 เด้อพี่น้องเด้อ พ่อเพิ่นฝันว่าได้สร้างบ้านใหม่นะครับ แล้วก็บ่าวเฒ่าได้มานอนอยู่นี่
แม่น นอนอยู่นี่ แล้วก็อาจารย์อยู่วัดก็อยู่นี่
บ่าวเฒ่าอายุ 47 พี่น้อง แล้วก็พระสององค์ สองรูป
พระสองรูป
ก็มานอนอยู่นี่
นอนอยู่นี่
ยามมื้อเช้าจึงเอาบาตรไป
อุ้มบาตรออกพุ้น บ่บิณฑบาตได้ ออกไปวัดเลย ไป เดี๋ยวพอมืดอุ้มออกก่อน อาจารย์มืดอุ้มบาตรนำก้น
ครับ
บาตรออกไปกวาดตาไปเห็นโยมอุ้มบาตรขึ้นใส่รถกับหิ้วลัง <laughs> เอ้า
เออ แต่ว่าพ่อมักตัวใดล่ะพ่อ งวดนี้หรือจังใด หรือบ่มีตัวมัก
พ่อก็บ่ได้มั่นใจเด้ มาฝันใจจังซี่นะ กินอยู่บ่เครือหมาน้อยเด้อหมอ
โอ้ ค่ะกินอยู่
ไปย่อง
ใส่พ่อมาเบิ่งดูไอ้หมาน้อย
พ่อ อันนี้เก็บมาน่ะ
เครือหมาน้อยติพ่อ
แม่น
อ๋อ เขาเจ้าไปคั้นแล้วไปลาบแม่นบ่พ่อ
เป็นยาเย็น
แม่น
เป็นยาเย็น
ค่ะ
เอาใส่พ่อมาพี่เอฟซีเบิ่งหน่อย
กันเนี่ยซอย
ใส่พ่อ พ่อจับขึ้นมาเอฟซีเพิ่นเบิ่งหน่อย เขาเจ้าเอิ้นว่าหยังก็พ่อ
เครือหมาน้อย
เครือหมาน้อย
ตัวนั้นมันงาม
ที่เจ้าคั้นไปเฮ็ดลาบแม่นบ่พ่อ
ค่ะ
แม่น
คั้นเป็นน้ำ มันจะเป็น
คือยานาง
เออ ยานางใส่จักหน่อย
บาดมันจะข้นๆ บ่พ่อ
ข้นๆ แล้วก็จิต คันฮับอันนั้นมันก็เป็นโตเป็นแผ่น
อ๋อ เป็นแผ่น อ๋อ นี่บ่าวเฒ่าหัวแต่เห็น
เออ นี่แหละนะ
อันนี้พี่น้อง เครือหมาน้อย เขาเจ้าเอิ้น เขาเจ้าก็มาคั้น
พ่อมาปลูกไว้นะ
คั้นแล้วเขาเจ้า มันก็จะเป็น
เป็นวุ้น
เป็นวุ้น เออ เป็นวุ้นเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ปะไว้โดนก็เป็นวุ้นเป็นโตแล้วล่ะ
แล้วเป็นโตที่เต้นดึ๊บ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 นะวะ แซ่บจ้ะ
คั้นมื้อนั้นโทรบอกลูกมึงมาเอาเด้อ จังนั้นมันแล่นนั้นเป็นโตแล้วนี่ <laughs> เอาห้วยเลย
เอานะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับ บ้านเลขที่พ่อ บ้านเลขที่ 29
แม่น
พ่อฝันว่าได้สร้างบ้านใหม่ ได้เฮ็ดบ้านใหม่ บ่าวเฒ่ามานอนอยู่นี่ แล้วก็พระก็มา
พระก็อยู่นี่
พระมาสองรูป
แม่น
พระนำ 7 นำ 8
พระนำ 7 นำ 8
782 เนาะพ่อเนาะ
แม่น
บ้านเลขที่พ่อ 29
แม่น
กับ 729
729
เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอาท่านผู้ชม ลงให้เอฟซีตามนี้แหละพี่น้องนะครับ เอาท่านผู้ชมนะ พ่อเมืองลาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นแนวทางนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ พ่อเพิ่นฝันว่าได้เฮ็ดได้สร้างเฮือนใหม่พี่น้อง เฮ็ดแล้วบ่ล่ะพ่อเฮือนใหม่
มุงกับเทพื้น
มุงหลังคากับเทพื้นแล้ว
แม่น พ่อเมือก่อน
เอาแต่ว่าบ่าวเฒ่ามานอนอยู่ไสซั่นน่ะ
นอนอยู่พื้น
นอนอยู่พื้น
นอนเต็มพื้นหนึ่ง
พระก็มานอน
พระก็นอนอยู่นี่
พระนอนอยู่ไส
อยู่ตะแคร่นี่
นอนอยู่ตะแคร่นี่
แม่น
เอาท่านผู้ชม พระนำ 7 นำ 8 นะพี่น้อง พระสองรูปนะ พ่อเพิ่นว่าพระก็มานอนอยู่ตะแคร่นี่แหละ บ่าวเฒ่านอนอยู่พื้น
นอนอยู่พื้น
เพราะว่าบ้านมีแต่หลังคากับพื้น
หลายคนแท้เด้
นะครับ 782 นะครับ กับ 729 บ้านเลขที่พ่อเพิ่น 29 นะครับ 78 72 82 47 นี่อายุบ่าวเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พ่อเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าได้มานอนอยู่นี่นะครับ หามา
นี่แหละ อายุ ใส่เสื้อขาวผืนนี้แหละ มาเมื่อคืนนี่
47 นี่อายุบ่าวเฒ่านะครับ บ่าวเฒ่าตัดให้ก็มี 79 29 นำ ถ้ามักคักๆ เน้นคู่ใดพ่อ 82 กับ 29 นี่บ่
แม่น
เอาพี่น้องนะครับ
82
พ่อเพิ่นว่าฝันส่ำนี้นะครับ บ่าวเฒ่ากะนี่ เอาอายุบ่าวเฒ่าเด้อพี่น้อง 47
พระสองรูปเนาะ
พระสองรูปเด้ พระนำ 7 นำ 8 นะครับ 782 กับ 729 สร้างอยู่นี่แม่นบ่พ่อ บ้านใหม่
สร้างตั้งแต่พุ่น กำแพงพุ่น ตกพุ่น
เออ สร้างตั้งแต่ไสก็พ่อ
สร้างอยู่หม่องเก่า แต่ว่ามันยาวสุดกำแพงเพิ่นหมดออกไปพุ่น
เออ
โอ้ คือจะยาว หลังใหญ่ จะยาวแต่นี้ซั่น
โอ้ หลังใหญ่บ่ล่ะ
หลังใหญ่เลย แต่ว่ายาวกว่าหลังเก่านี่ เมื่อคืนนี่ มุงแล้วก็เทพื้นแล้ว ไปพากันปูสาดนอนนั่นนี่
โอ้ จะบ่มาบ้านเลขที่บ่
จังว่า จะมา 29 92 บ่
29 92
พระสององค์มานอนอยู่ข้างเฮือนนี่แล้วล่ะ
ครับ พระก็ได้มานอนอยู่นี่
แม่น
นอนอยู่เทิบนี่
นอนอยู่เทิบ
พระสองรูปพี่น้องนะครับ ก็จังว่าพระนำ 7 นำ 8 ก็จะเป็น 782 แล้วเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเพิ่นว่ากัดเอา เอาตามนี้แม่นบ่พ่อ
แม่น
แต่ว่าบ่ได้คิดมักบ่ ในใจบ่มีมักตัวใดบ่
คิดมักแต่ไอ้นี่แหละ บ้านเลขที่เท่านั้นแหละ
บ้านเลขที่
แม่น ยาคูสององค์ก็สิ 29 ตัว
ยาคูสององค์ก็จะ 28 29 27 เป็นซั่นตัว
แม่น
ติพ่อ
แม่น
พระเด้อพี่น้อง ยาคูก็คือพระ
เพิ่นมานอนอยู่ข้างเฮือนเนาะ
นอนอยู่เทิบนี่
นอนอยู่เทิบ
แต่ว่าบ่ได้เข้าไปนอนอยู่เฮือนใหม่
บ่
มีแต่บ่าวเฒ่านอน
มีแต่บ่าวเฒ่า
บ่าวเฒ่ามานอนอยู่นี่เลย
แม่น หลายคนเด้
โอ้ แต่ว่าคนนี่หลาย
แม่น เป็น 10 พุ้นล่ะ พากันมานอนอยู่นี่ แซวแซวอยู่ บัดนี้ยาคูเพิ่นอยู่นี่ ลุกขึ้นเพิ่นยังพอมืดอุ้มบาตรออกก่อน จารย์วุฒิเลยจังเอาผ้าเบี่ยงแล้วอุ้มบาตรนำก้น
ครับ
เอาอาจารย์มาบิณฑบาตบ่ บ่ ว่าซั่นเด้ ให้แม่ใหญ่คำนำไปวัดโลด ไปใส่อยู่บาตร <laughs> ฮู้เมือ
โอ้ แต่ว่าเฮือนนี่สร้างหลังใหญ่
แม่น หลังใหญ่
สร้างตั้งแต่ส้นพุ้นบ่พ่อ
พุ้นแต่ส้นกำแพงพุ้นแหล้ว ยาวอาลาดไปพุ้น อยู่หม่องเก่านั่นล่ะ แต่ว่าเฮ็ดใหม่ ตั้งเสาใหม่ เทพื้น หลังคา
หลังใหญ่เลย
แม่น
แต่ว่าได้แต่หลังคากับเทพื้น
แม่น ก็พากันนอนไว้ <laughs> ยาคูนอนอยู่นี่
บ่าวเฒ่านอนอยู่พื้นอยู่บ้าน
แม่น
โอ้ เอาท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นะครับ หามาคาชอบท่านผู้ชมไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผม 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ 782 729 นะครับ 78 72 82 47 นี่อายุบ่าวเฒ่า 79 29 แต่ว่าพ่อเพิ่นมัก 82 กับ 29 นะครับ กลับตัวไว้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม แคปหน้าจอครับ เอานะครับ ขอบคุณพ่อเมืองลาวนะพ่อ ให้ส่วงให้เซาเด้อพ่อเด้อ ครับ แข็งแรงดีขึ้นแล้วล่ะพี่น้อง
ครับ
นะครับ เริ่มแข็งแรงขึ้น ให้ส่วงให้เซานะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้องนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ
ร่างกายแข็งแรง บ่าวเฒ่าแม่หมู
ครับผม
เดินทางไปปลอดภัย
ครับพ่อ
มานี่ก็ได้
ครับ สาธุพ่อ พ้อกันคลิปหน้าครับผม